ครับมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี สารคามนะครับ ไปเฮ็ดงานอยู่ทางชลบุรี มายามมายามไอ้บ่าวกี้นะครับฮอดถึงร้านลุงก็เลยโทรเอิ้นมานะครับ กี้พี่น้องเพิ่นมายามเพิ่นเลยสงสารกี้เพิ่นเลยอยากให้ความสุขกี้ที่กี้ให้ความสุขเพิ่นมาตลอดครับ มาด้วยกันสองคนนะครับอ่าอ่าโอเคครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไว้ให้ใส่น้ำครับ
ครับครับกี้เฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดจังไดเอา
แล้วก็ ครับครับ
ของเพิ่นก็ซื้อให้เงินเพิ่นก็ให้วายแล้ววายอีก
แล้วก็นี่ มีของนำ ครับ
กราบงามๆทุกคนยกใส่เก่าเท่าใส่หัว เงินค้ำกำแก้วเพิ่นหายากเพิ่นอุตส่าห์เอาให้ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับอย่าบอกเอานางน้ำเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นมาจากพุ่นชลบุรีพุ่นน่ะ
มาจากชลบุรีของบ้านเนี่ยแวะก่อนเนี่ย
พุ่นล่ะบ้าน ตุหมอใหม่หมู่น่ะ
โอ้
เออเพิ่นอุตส่าห์มาแวะเด้เนี่ยเออ
เห็นตัวจริงแล้ว
ถ้าเห็นกันซุมื้อยังขำเลยครับ มื้อนี้ได้เวียกหยังมื้อนี้กี้
อะไร
มื้อนี้กี้ได้เวียกหยังซะแน่
ล้างถ้วย
โหโหโหเออ
ล้างถ้วยครับ
ทำหยัง
พับเสื้อผ้าปัดเนียน
พับเสื้อผ้า
ปัดเงินเปล่า
ปาดเฮียน
เนียน
ขันแนวใดบักที่ว่าเฮ็ดกับว่าที่ว่าเฮ็ดแน่อย่าแต่ว่าแต่เจ้าของเฮ็ดเว้าเอาหนายของหลาย
บ่
เออเดี๋ยว
จะน้อยคนหนึ่งเขา
นั่นเอาหนึ่งเขาจังน้อยอย่างหนึ่งมาเขาไว้ติ
บ่
พ่อใหญ่กาแล้วไปอยู่อย่างอยู่วันแม่ใหญ่ปุ๋ยเราไปเฝ้าแม่ใหญ่ปุ๋ยติ
เมียเรา
เต้ลุงโทรไปว่าอยู่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบอกให้มั้งสินะเออ
เราเราหันอยู่สายฟันตัว
เต้
เมียเราเฒ่าแล้วลงหนังลงหลังแล้ว
โอ้หลงเราจำจีเลยบ่
ยังได้เราเริ่มด้วยแล้ว
เต้
ยังจะสบกมาหาตัว
สปก
เออ
โอ้พวกที่ดินสปกเนี่ย
เมีย
มาหามาหยังมาเฮ็ดหยัง
มาบักผมดันตัว
สปกพอมึงตีมาวัดความดันน่ะเออ
บักผมดันไม่ปุ๋ยแม่
กันนั้นแล้ว
ให้เราบอกตัวให้เราเฮ็ดอย่างเนี้ย
สปกก็มาเลี้ยง ที่ดินสปกไปตัวมันจะมาวัดความดันจังได
ไม่ปุ๋ยแม่
นั่นแหละผมก็ขามหน่วยงานน่ะต้องเป็นอสมซั่นตัว
อสม
เออบ้าที่โอ้เสีย เอฟ ซี ชลบุรีเสียบขำเรียงมอใหม่เอ้ยยังเท่ตัวกี้เนี่ย
แม่
กี้คือใส่คือรอแต่ว่านี่ไหมบัดพอพอตะนุงเสียผืนผืนเนี่ยแบบลักษณะเนี่ยสีฟ้าอ่อนเนี่ยเก็บสีให้ตัดผมไหมสิบ่บ่คือคนเสียเส้นเด้บ่คือคนเป็นบ้าเด้บ่คือคนบ่พอเด้เป็นคือคนชาวบ้านธรรมดาคือคนทั่วไปจังซี่นะสิบ่คือสิบ่คือคนเป็นบ้าเนาะ โอ้คนเบิ่งบ่ออกเลยมันไปหม่องกึ่งกันไหนเนาะเออเออแต่งตัวบัดนี้กี้ใส่กางเกงยีนกี้เข้าไปตัวนี้ใส่กางเกงยีนเข้าไปจึกรองเท้ากี้ก็มีอะไรให้เห็นบ่เออพายกระเป๋าหน่อยซะนี่เห็นบ่
บอกว่าไม่ว่าไม่อย่าง
เท่เลย กระเป๋าคาดเอวนี่ไหมคาดนี่ไหม
มันขาด
ฮะ
นั่นแหละทางแล้ว
โอ้กระเป๋าคาดอกกี้น่ะ
เออ
โอ้ก็ย้อนย้ำเป็นงานคนตายงานศพกี้บ่เห็นกี้ลุงบ่เห็นกี้ใช่นี่นะไหม โอ
เออ้
กระเป๋าให้ไอ้ให้ไอ้รัฐซื้อมาให้ไหมกระเป๋าคาดอกนี่
เออ
เออสะพายคาดอกนี่เห็นบ่
เราไม่เหมือนกับพี่สาวผมอ่ะ
เออย้ำกี้ใส่นี่ใส่ชุดดำแล้วใส่แว่นตาย้ำกี้ออกงานมันอย่างนั้น
มีห้อง
ย้ำกี้ออกงานใส่
ใช้ไปไม่ได้มันเสีย
แว่นตา
งาน
กระเป๋าสะพายคาดอกนี่ กระเป๋าคายคาดอกใส่แว่นตาดำบัดนี้ย้ำ ย้ำกี้เมาเหล้าย้ำกี้หาก กี้น้ำลายหาย หลับตาสินั่งอยู่โต๊ะก็บ่มีผู้ใดเห็นเพราะว่ามันคาแว่นตา จังบ่อยากอายคนเด้อลุงสิแนะนำ
อืม
แม่นบ่ แม่นบ่คันเว้าแม่นบ่
บ่
โอ้เพิ่นบ่บ่บ่ มีการปฏิเสธอีกว่าเคยยอมรับอย่างง่ายๆอยู่เนาะ โอ้ยคนดี